สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดี ลงสวนถางหญ้าใส่ปุ๋ยต้นแอปเปิลค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนก็เลยนอนเล่นค่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าทำมาแล้วก็เหนื่อย รออีกนิดนึง ให้หายร้อนแล้วค่อยจะเข้าไปออกไปทำใหม่ไม่ใช่เข้า เนี่ย รถดำทำสวน <laughs> รถดำทำสวน อันนั้นสวนผัก สวนผัก อันนี้ต้นลูกกระพุนกำลังจะออกใบดอกหมดแล้วกำลังจะเป็นลูกค่ะ เป็นหมากเป็นหน่วย บ้านเฮาเอิ่นว่ากำลังสิออกหน่วย จับดอกจับหน่วย ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะข่อยจำบ่ได้ แปลว่ากำลังจะออกหมากออกผลเนาะ <laughs> ข่อยถนัดแต่เว้าภาษาอีสาน ภาษาไทยข่อยบ่ถนัด ข่อยเป็นคนอีสานเมืองอุดรบ้านเกิด บ้านตัดสายแห่แพสายบือ ฟังสายแห่แพสายบือ อันนี้ต้นแอปเปิล อันนี้ดอกทอง ดอกเงินดอกทองเหลืองอลาม เรียกเอิ้นลูกนก เรียกลูกนกมาเล่นน้ำกับบ่มา ตะกี้มา ตอนนี้ไปอยู่โฮมสงสัยฮ้อน เต้นกระเดวกระเดวอยู่ในโฮมมันตัวสีดำ จุบจิบมาผีมาแล้วมาแล้วจุบจิบ จุบจิบ จุบจิบ มาพี่มา มาเล่นกับแม่มา มาเล่นกับอีแม่มา เอาจบไป แค่นี้ละจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวก็จะออกครับ อองแองมาเล่นน้ำบ่ ฮะ ครับ อองแองมาเล่นน้ำเอานอนลงสัน เอานอนลง เอาปืนลื่นเป็นบ่ปืนลื่นน่ะเอ็นบ่ ห่อนบ่ลูกหื แองห่อนบ่ แองอองแองอองแองห่อนบ่อองแอง ฮะ แองห่อนบ่ เข้ามาพี่มาเข้ามาห่มมามา นี่มานอนนี่มานี่มา